เพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ8โมงเช้านะฮะ8โมงเช้าของ วันที่10ธันวาคม2563ครับสิ่งที่อยู่ในมือผมนี่ ก็คือ อาหารเช้านะครับที่ทางสายการบินไทยสมายล์เนี่ย ให้กับผู้โดยสารเวลาลงจากเครื่องบิน <laughs> บอกเอาไปทานเนี่ยฮะ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่า เป็นอะไรที่น่ารักมากของสายการบินไทยสมายล์นะครับ ใครที่บินเที่ยวเช้าก็จะได้รับอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวดูนะครับว่ามีอะไรฮะ อะไรที่เป็นไอเดียดีมากๆเลยนะครับสายการบินอื่น อยากจะลองไปทำดูก็ได้นะฮะแปลกดี นั่งเครื่องบินมา 30 สวัสดีครับแฟนรายการครับ ก็ ผมอยากจะรีวิว อาหารว่างนะครับของ สายการบินไทยสมายล์นะครับแฟนรายการซึ่ง ตอนนี้เขาก็ไม่ได้แจก ให้รับประทานอาหารบนเครื่องบินเพราะว่าเรื่องของโควิดนะแต่ว่าความน่ารักของ ไทยสมายล์เนี่ยก็คือ หลังจากที่เครื่องบิน landing จอดแล้วนะครับ ผมเดินทางไป จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันพฤหัสบดีแล้วก็กลับวันศุกร์นะฮะ พอถึง flight เช้าปั๊บเขาก็แจกนี่เลยฮะลงเครื่องบินมานี่ฮะแจก ผมก็ยังไม่ได้ทานนะ คือผมว่าเป็นความน่ารักมากเลยที่ เขา ใส่ใจในรายละเอียดให้กับผู้โดยสารฮะ ในถุงนี้มีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เป็น เที่ยวบินที่ไปขอนแก่นนี่ ผมก็ยังไม่ได้ทานเลยฮะ อันนี้โร เขาบอกว่าเป็น Scramble Smoke Sausage Cheese ไม่รู้เสียเปล่านะ นี่ฮะ แกะดู อาจจะเสียก็ได้ผมไม่ทานละทิ้งไปเลย เพราะว่าเก็บไว้ อาจจะเสียไม่รู้ไม่ save ตัวเองดีกว่า ครับที่เขาแจกนะครับ ผม2 วันละ ทิ้งไป แต่ในถุงนี้มีน้ำ นะฮะเนี่ยน่ารักเนี่ยเห็นไหมฮะ มีน้ำ มีผ้าเย็น แล้วก็มีช้อนให้นี่ น่ารักมากเลยไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเพิ่มเลยนะครับ มาพร้อมกับตั๋วบินเลย ทีนี้มาดูอีกอันนี้เมื่อคืน นะครับลงเครื่องบินลงจอดประมาณ สามทุ่มสิบห้า นะฮะนี่เขาแจก พกไปทานเผื่อใครกำลังหิวไงฮะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะแกะดู อ๋อนี่ฮะ เดี๋ยวผม จะเอามาชงกินกับกาแฟตอนเช้าอันนี้ก็น่าจะเป็น แบบพายลูกตาลนี่นะฮะเนี่ย ผมมองไม่เห็นกันพายลูกตาล แน่นอนครับ ในถุงนี้ก็จะมี พายลูกตาล น้ำเปล่า แล้วก็ผ้าเย็นทิชชู่ แล้วก็ ผ้าเย็นครับ ใส่ถุงมาเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยชอบ เพราะว่าบางทีลงเครื่องบินมาหิวน้ำเนี่ยแล้วก็น้ำเป็นน้ำที่ ขวดใหญ่ด้วยนะขวดใหญ่นิดนึง ขวดใหญ่นิดนึง ก็สายการบินอื่นก็ลองเอาแบบอย่างไปดูบ้างก็ได้นะ รู้สึกประทับใจมาก คือไม่ได้เสิร์ฟบนเครื่องบิน แต่ก็ยังสามารถมอบให้กับผู้โดยสารเขาจะยืน ตรง ประตูเครื่องบินนะฮะ แล้วก็ยืนแจกทางออก ขออภัย ขอบคุณไทยสมายล์นะฮะน่ารักดี น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ใครอยากขึ้นไทยสมายล์ต้องขึ้นที่ สุวรรณภูมินะฮะ ปกติผม อยู่นนทบุรีเนี่ยผมจะขึ้นที่สนามบิน ที่ดอนเมืองฮะ แต่พอดีเพื่อนผมเนี่ยเขาอยู่แถวทางฟากนู้น เขาอยู่ทางเกษตรนวมินทร์เขาไปทาง สนามบินสุวรรณภูมิใกล้กว่านะครับ ก็ผมก็เลยไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ประทับใจ ไทยสมายล์มากๆครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ให้เห็นงานการบริการที่ ดีแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดให้กับลูกค้า ดีครับพอลงเครื่องปุ๊บบางคนหิวนะ สามทุ่มไม่ทานอะไรมาเลยบางคน อย่างที่แจกเขาแจกไฟเช้านะฮะไฟ 7 โมงเช้า ที่ผมไปก็ได้มา ก็โอเคครับขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ